มาค่ะน้องๆที่เตรียมตัวสอบเข้าม.1 อยู่นะคะ สิ่งที่จะต้องรู้นะคะ นั่นก็คือบัญญัติไตรยางศ์นะคะ เวลาไปเจอแนวโจทย์แบบนี้นะคะ ขายที่ดินราคา 240,000 บาท ได้กำไร 20% ถ้าต้องการกำไร 50% จะต้องขายที่ดินราคาเท่าใดนะคะ น้องๆแบ่งประโยคก่อน เอาประโยคแรกก่อนนะคะ ขายที่ดินราคา 240,000 บาท ได้กำไร 20% ตรงนี้ เราจะต้องรู้ ต้นทุนก่อน ว่าที่ดินผืนนี้ราคาทุนกี่บาท จึงจะไปตั้งราคาขายใหม่ได้โดยคิดกำไร 50% นะคะ สิ่งที่เราอยากได้คือตอนนี้เราอยากได้ทุน เราจะเอาทุนไว้ทางขวามือนะคะ โจทย์ให้อะไรมา ให้ราคาขาย ขายจะต้องไว้ทางซ้ายมือนะคะ เราก็เขียนเลย กำไร 20% ตรงนี้หมายความว่าทุน 100 ขาย 120 บาท นะคะ เราก็มาเขียนให้ถูกช่องนะคะ ขาย 120 ทุน 100 บาท แล้วถ้าขาย 240,000 บาท เราจะได้ทุนเท่าไหร่นะคะ 100 ส่วน 120 แล้วก็คูณ 240,000 เราตัดเลขเลยค่ะ ตรงนี้ตัด 2,000 คูณ 100 เราได้คำตอบแล้วค่ะว่า ที่ดินผืนนี้ต้นทุนมาในราคา 200,000 บาทนั่นเอง นะคะ จากนั้นประโยคที่2นะคะ ถ้าต้องการกำไร 50% จะต้องขายที่ดินเท่าใดนะคะ กำไร 50% หมายถึงทุน 100 ขาย 150 บาท นะคะ เราก็ตั้งสเต็ปที่2เลย นะคะ บอกว่า อยากได้ราคาขายเราก็เอาขายไว้ทางขวามือ นะคะ ก็ทุน 100 ขาย 150 นี่คือกำไร 50% นะคะ แล้วที่ดินผืนนี้ราคาต้นทุน 200,000 บาท จะต้องขายราคาเท่าไหร่ ก็ 150 ส่วน 100 แล้วก็คูณ 200,000 ตัด 0 ตัด 0 2,000 คูณ 150 น้องได้คำตอบแล้วค่ะ ข้อนี้ก็คือ 300,000 บาทนั่นเอง นะคะ น้องๆลองไปฝึกกันดูนะคะ ฝากไว้เท่านี้เลยค่ะ